ถ้าเราอยากจะไปถึงเป้าหมาย เราต้องมีความเด็ดขาด ความเด็ดขาดเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ ถ้าเกิดเราไม่มีความเด็ดขาดแล้วเนี่ย เราก็จะไปถึงเป้าหมายยาก ความเด็ดขาดมันคืออะไร ความเด็ดขาดเนี่ย ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือความแน่วแน่นั่นแหละครับ การที่เราแน่วแน่ที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างจริงจัง นั่นก็คือเรามีความเด็ดขาด หรือเรามีความเฉียบขาด การที่เราอยากจะไปถึงเป้าหมายในชีวิตนะครับ เราจะต้องผ่านอะไรมากมาย ผ่านสิ่งเร้าจากภายนอกที่มันจูงใจให้เรานั้นเขวออกไป ผ่าน เราต้องผ่านแม้กระทั่งเราเจอทางเลือกที่ดีกว่า เจอทางเลือกอื่นๆมากมายที่เข้ามาให้เรานั้นรู้สึกเขว นี่ครับ มันจะเป็นตัววัดถึงความเด็ดขาดของเรา ว่าเราจะมีความกล้าหาญ กล้าหาญพอที่จะเลือกในสิ่งที่ตนเองนั้นได้เลือกหรือเปล่า เราจะไปถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่า แม้ว่าเราจะมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า โดยทั้งๆที่เรากำลังทำเป้าหมายปัจจุบันนี้อยู่ แม้จะไม่มั่นใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ทางเลือกอื่นที่มันเข้ามาหาเราเนี่ย เราดูแล้วว่าถ้าเราไปทางนั้นน่ะ มันสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะวัดตัวเองเนี่ย สิ่งที่มันจะวัดตัวเรา วัดความกล้าหาญ วัดความเด็ดขาดของเราแม้กระทั่งสิ่งที่เราเลือกแล้ว แต่เราไม่มั่นใจว่าจะสำเร็จ แล้วเราเลือกที่จะก้าวเดินต่อไป นั่นคือความเด็ดขาดครับ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก่อกวนการตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าจะมีทางเลือกอะไรที่มันจะดูเหมือนดีแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็ยัง ยังแน่วแน่ในสิ่งที่ตนเองกระทำ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆครับ ว่าเรามีความเด็ดขาดมากแค่ไหน อย่างเช่นเราการที่เราดู YouTube ก็ได้ครับ เราดู YouTube เรากำลังฟังพอดแคสต์ ฟังสิ่งที่เป็นความรู้เป็นสาระ เรามีจิต มีจิตที่จะจดจ่อแน่วแน่ในการฟังคลิปคลิปนั้นเนี่ย จนจบคลิปได้ไหม สมมติว่าคลิปมันประมาณ สิบห้า นาที หรือ สิบ นาทีเนี่ย เรามีความแน่วแน่ที่จะดูให้มันจบ สิบห้า นาที โดยตั้งใจฟังโดยที่เรานั้นไม่วอกแวก มัวแต่ปัดฟีดไปทางอื่น แล้วพอเจออย่างอื่น คลิปอื่นสิ่งอื่นที่น่าสนใจกว่า เราก็กดเข้าไปดูคลิปที่น่าสนใจกว่า ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่วัดได้ว่าเรามีความเด็ดขาดแค่ไหน เรามีความแน่วแน่ที่อยากจะ รู้ อยากจะศึกษา อยากจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหน อย่างเรื่องการอ่านหนังสือก็เหมือนกัน สมมุติว่าเราอยากจะเก่งหรือเราอ่านหนังสือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราอยากจะมีความรู้เรื่องนั้นมากๆเลยเนี่ย คุณสามารถอ่านหนังสือ ได้ตามเป้า ได้ตามเป้าที่คุณตั้งไว้หรือเปล่า อย่างเช่น คุณตั้งเป้าไว้ว่า เอ่อ ตอนเนี้ย หรือวันเนี้ยคุณจะอ่านหนังสือห้าหน้า หรือสิบหน้า คุณทำได้ไหม บางทีเนี่ยอ่านไปยังไม่ทันจบได้จิตมันคิดไปถึงเรื่องอื่นนะ คิดไปถึง เอ่อ Messenger คิดไปถึง Facebook คิดไปถึง YouTube คิดไปถึง ไลน์ คิดไปถึงสิ่งอื่นๆที่จะต้องทำทั้งๆที่ยังอ่านหนังสือได้ไม่ตามเป้าหมายเลย ฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีความสำเร็จในชีวิต เราต้องมีความเด็ดขาดครับ เราต้องมี พูดง่ายๆก็คือเราต้องมีความแน่วแน่ คิดถึงผู้ที่สามารถ สร้างประวัติศาสตร์ของตนได้อย่างยิ่งใหญ่ อย่างเช่นมหาตมะคันธี แล้วก็คนอื่นๆอีกหลายคนมากมายที่เขาต้องใช้ความกล้าหาญ ต้อง เขาต้องอดทนที่จะเจ็บปวด แล้วก็สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อให้เขาเป้าหมายเขาสำเร็จ ยกตัวอย่างง่ายๆ พระพุทธเจ้าของเรา พระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่อยู่ๆจะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้ ต้องบำเพ็ญบารมี ต้อง ต้องเสียสละอะไรมากต่อมากมาย เสียสละแม้กระทั่งชีวิต แม้กระทั่งมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วออกผนวด ก็ยังต้องไปบำเพ็ญ ไปทดลอง การปฏิบัติว่าอันไหนปฏิบัติแล้วจะได้ตรัสรู้ ต้องไปอดอาหารไปทรมานตนเองถึงหกปี ต้องผ่านสิ่งที่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ ต้องสูญเสีย ต้องยอมแลกกับบางที ถ้าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย เราต้องถาม เราต้องถามตนเองว่าเรา เราต้องการเป้าหมายนี้จริงๆไหม เป้าหมายนี้มันมีความสำคัญกับเรามากไหม เราจะยอมแลกได้ไหม เราจะแน่วแน่ได้ไหม แน่วแน่ไปถึงเป้าหมาย ไม่ใช่เจอสิ่งรบกวนหน่อยเจออย่างอื่นเข้ามาขัดขวางอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเข้ามารบกวนเราก็ถอดใจท้อแท้ ไม่สู้อะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องมี ความเด็ดขาดหรือมีความแน่วแน่นั่นเอง แน่วแน่ในสิ่งที่ทำ ถ้าพูดภาษาธรรมก็คือเราต้องมีสมาธิ เราต้องมีความตั้งมั่น อย่างเราจะเป็นคนดี เราจะดูว่าใครเป็นคนดีเนี่ย มันต้องดู อ่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าใครซื่อสัตย์สุจริต ต้องดูตอนที่ เงินมากองตรงหน้าเขา หรือว่ามีมีโอกาสที่เขาจะทุจริตได้ แต่เขาไม่ทุจริต มีโอกาสที่เขาจะฉกเงินได้ แต่เขาไม่ฉกเงินอย่างเงี้ย คือตรงนี้มันเป็นตัววัดว่าเรามีความแน่วแน่ในความดีจริงไหม เรามีความเด็ดขาดที่จะไม่ทำชั่ว จริงหรือเปล่า เรามีความเด็ดขาดที่จะเป็นคนดีตั้งอยู่ในความดีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะสำเร็จในเป้าหมาย อย่ามองข้ามความเด็ดขาด ฝึกจิตใจให้มีความเด็ดขาดคือมีความแน่วแน่ในสิ่งที่จะทำแล้วชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน